ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมพี่เอครับผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ข่าวออนไลน์นิวและคิวทีวี นะครับก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมนะครับใน ภาคดึก สี่ทุ่มมาแล้วหลายๆท่านก็คง อยู่ในระหว่างการเดินทางกลับบ้าน นะครับซึ่งวันนี้มีประเด็นในการจะสตรีมมิ่ง นะครับเกี่ยวกับปัญหาของเครื่องวิทยุเถื่อน นะครับนะฮะก็ข่าววันนี้พอดีตอนเย็นจะสตรีมมิ่งก็ก็ไม่ได้สตรีมมิ่งนะครับพอดีรอเช็คข้อมูลอยู่ว่าจริงไหม ฮะวันนี้ฮะเวลา สิบ สี่นาฬิกา สำนักงานกสทชภาคสี่ นะครับภาคสี่นะครับร่วมกับเจ้าที่นะครับพันตำรวจเอกกิติชัยสังถาวร ผู้กำกับนะครับลงเองเลยนะผู้กำกับนะผ่านทางผู้กำกับสภ.หาดใหญ่ นะครับสั่งให้ท่านผู้กำกับการปราบปรามพันตำรวจโทณรงค์สุร รองผู้บัญชาการฝ่ายปราบปรามสภ.หาดใหญ่พร้อมกำลังตำรวจทหาร ฝ่ายปกครอง นะครับร่วมกับเจ้าที่สำนักงานกสทชภาคสี่ นะครับเข้าตรวจค้นจับกุมปราบปรามงานความมั่นคงนะครับในเขตตลาดสันติสุข หาดใหญ่ ซึ่งวันนี้ก็ได้ของกลางไปเจ็ดสิบสามเครื่อง อันนี้ก็ขอชื่นชม นะฮะต่อเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ที่เริ่มนะที่เริ่มเอาจริงเอาจังนะครับในการตรวจค้นจับกุมแบบเรื่องเครื่องเถื่อนทันที ครับ วันนี้ก็ได้ไปเจ็ดสิบสามเครื่องนะฮะ ก็หลากหลายยี่ห้อ นะครับจะสืบเนื่องหลายหลายอย่างเลย สำหรับคนที่ถือเครื่องเถื่อนอยู่ ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องปัญหาระดับท้องถิ่นแล้ว มันเป็นปัญหาระดับชาติซึ่งท่านสังเกต ช่วงนี้จะมีการข่าวจับวิทยุเถื่อนมากเลย นะครับ มีการจับวิทยุเถื่อนมาก ฉะนั้น เพื่อความปลอดภัยของท่าน ท่านใดรู้ตัวว่าใช้เครื่องเถื่อนอยู่ ช่วงนี้ก็ แอบแอบใช้หน่อย ไม่อยากให้แนะนำนะฮะแต่มันผิดกฎหมาย พอผิดกฎหมายเนี่ยท่านมีปัญหามากเลยเพราะว่าเสียค่าปงค่าปรับเยอะ นะครับมีใช้ตั้งเนี่ยนะฮะ ทั้งปั๊มทั้งจับโอ้ยมันเดือดร้อนอะนะครับ ใช้ถูกต้องดีกว่า ผมเองคนหนึ่งที่เป็นสื่อ เป็นกู้ภัยด้วย เป็นนักวิสมัครเล่นก็เป็น ปัจจุบันเนี่ย ผมยังต้องแยกหมวกใช้งานเลยครับ รู้รู้ว่าไหนผิด แล้วแต่เขาอย่าทำ นะครับเพราะท่านบอกว่าพอท่านถูกจับมา ท่านบอกผมไม่รู้เรื่องกฎหมายไม่ได้ สำนักงานกสทชตำรวจเขาไม่ฟังคุณหรอก นะครับว่าคุณจะรู้กฎหมายหรือไม่รู้กฎหมาย นะครับ เครื่องเถื่อนนะ ผมว่าไม่ต่ำกว่าห้าล้านเครื่องนะ ห้าล้านเครื่อง นะครับที่กสทช.ขาดรายได้ อ่ะนะครับหลายคนบอกค่าธรรมเนียมอ่ะเราคิดเราคิดค่าใบอนุญาตก็ได้อ่ะ ไม่ได้คิดเยอะครับแต่ท่านบอกโอ้พี่คิดเยอะหรือเปล่า ผมไม่ได้คิดตัวเลขเยอะนะครับแต่ถ้ามามองตัวเลขจริงๆเนี่ย หน่วยงานกสทช.เนี่ยเขาคิดตัวเลขเขาออกมาเนี่ยมันเยอะ เมื่อสองสามวันก็ได้มีโอกาสไปนั่งคุยกับผู้ใหญ่ระดับผู้อำนวยการ ในกสทช.มาเหมือนกัน ห้าร้อยสามสิบห้านะครับ ผมจะคูณแค่ห้าล้านเครื่อง นะครับ นะฮะ สูญเสียรายได้ไปนะครับ สองพันกว่าล้าน นะครับ ห้าล้านนะครับ สองพันกว่าล้านค่าใบอนุญาตครับที่กสทช.เขาไม่ได้เงินสักบาท แล้วตอนนี้เขาจะเริ่มมาเช็คบิลแล้วครับท่านผู้ชม ถ้ากสทช.เขาข้อระเบียบ ว่า มีรางวัลนำจับเมื่อไหร่ แล้วจะสนุกมากกว่านี้ นะครับ ผมได้ข่าวมาแว่วๆว่าระเบียบเก่าของกสทช.เนี่ย เขามีระเบียบเกี่ยวกับการให้รางวัลสินสินบนรางวัลนำจับ อยู่ คุณที่จับคดีสิ้นสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ้าที่ตำรวจทุกคนจะได้แบ่งสัดส่วนของเงินค่าปรับ สนุกแล้วครับ ภาวนาให้กฎหมายหรือประกาศเรื่องนี้ออกมาฮะ ไม่ต้องทำงานแล้วครับวันตะเวนนะชี้จับ คนที่ขายเครื่องเถื่อนครับ ดูสิครับ บอกว่าเจ้าที่ไม่พอเขาไม่เป็นไรครับเขาให้รางวัลนำจับ สินบนนำจับอ้าว เออผมไม่เห็นด้วยนะผมไปนั่งคุยผู้ใหญ่มาบางท่าน บอกเอดีไหมเนี่ยถ้ามีรางวัลสินจำ สินบนนำจับเฮ้ยผมบอกก็ดีดีครับท่าน ค่าปรับ ค่าปรับหมื่นหนึ่ง คุณได้พันหนึ่งอ้าวผมว่าคงเกิดอาชีพใหม่นะ ขี่มอเตอร์ไซค์ตะเวนดูตะเวนดูแล้วท่านผู้ชม ดูนะครับว่าที่ไหน ขายบ้าง จำหน่ายบ้าง ลักลอบบ้าง จะบอกว่าขายตามเว็บไซต์นี่จะรอดไม่รอดนะครับ มันเข้าข่ายเกี่ยวกับความมั่นคง ความมั่นคงนี่คุณขายบนไอทีขายบนไหนโดนหมดครับ ไม่มีฮะอย่าไปล้อเล่นนะครับตอนนี้ตอนนี้ต้องปรามปรามเตือนกันหน่อย เพราะท่านเห็นข่าวบางข่าว ไม่ได้ออก เห็นข่าวเล็กๆน้อยๆแต่บางเคสที่น่าสนใจผมก็ขึ้นมาเตือน เตือนกันก่อนจับหลายครั้งนะครับที่เขาฝากมา เอฝากไปเตือนบ้างหน่อยในฐานะเป็นสื่อ ผมว่าพูดแล้วพูดอีกผมก็เตือนเตือนให้ตลอด นะครับ ก็ขอให้ท่านตรวจสอบ เครื่องที่ท่านใช้อยู่ ก่อน หลักสามคอง่ายๆเครื่องถูกต้องไม่เป็นเครื่องเถื่อน มีกสทชแปะมีเลขไอในแล้วแต่ ไอ ดี ซี ไอ ดี แปะไว้ นะครับ ใบญาติมี คนอบรมแล้วนะครับมีขยายข่ายจากหน่วยงานแล้ว นะครับซื้อเครื่องถูกต้องตามหมายความถี่มีใช้ความถี่ที่ถูกต้อง ประเด็นที่ตายอีกความถี่หนึ่งคือชอบย้ายไปช่องวสามสิบสองหรือช่องนัดหมาย ซึ่งเป็นช่องที่ท่านไม่ได้รับอนุญาตในการใช้งานเลยท่านก็ไปแอบใช้กัน นี่ฮะผลของผู้ค้าเนี่ยโดนแล้ว สัปดาห์ที่แล้วกู้ภัยทางภาคเหนือโดนแล้วจะบอกว่าไม่ถึงคิวผมไม่ใช่นะครับเพียงแต่รอเวลามากกว่า ศักยภาพของสำนักงานกสทช ผมเชื่อว่าเขามอนิเตอร์ได้ทั่วประเทศแล้วในขณะนี้ เนื่องจากมีสถานีเฝ้าฟังย่อยถึงยี่สิบสถานีคุณรู้หรือเปล่า ปากซอยบ้านผมนี่วัดบรรท้ายมีเลยครับหนึ่ง base station เลย ผมว่า area เป็นคงหลายสิบกิโลครับ จะบอกว่าเจ้าที่ไม่รู้ไม่เห็นไม่ใช่ รู้เห็นแต่ยังไม่มีเจ้าทุกข์มาร้องเรียนมากกว่าครับ ถ้าวันไหนท่านไปแอบใช้ความถี่แล้วเจ้าของหน่วยงานทำหนังสือไปให้สำนักงานกสทชตรวจสอบ แล้วรางวัลที่หนึ่งขึ้นมาบ้านคุณแจ็คพอตอยู่เรียบร้อยครับ นะ ฝากแชร์กันรณรงค์นิดนึงครับตอนนี้กสทช เขาพลิกหน้ามือเป็นเชิงรุกแล้วเขาไม่ได้รับอย่างเดียว นะครับ ก็ขอฝากไปบอกเพื่อนๆว่าช่วงนี้ก็ใครใช้ความถี่อยู่ ตรวจสอบไว้นิดนึง จะบอกว่า ไม่รู้กฎหมายไม่ได้ หน่วยงานเองที่เกี่ยวจัดซื้อจัดสร้างเกี่ยวกับครุภัณฑ์เองก็ต้องทราบระเบียบด้วย ไม่ได้ซื้อเครื่องสมัครเล่นไปประจำหน่วยงานผิดกฎหมายมันขายใหญ่ขายไม่ได้ ตอนนี้ผู้ค้ากำลังจะเดือดร้อนเพราะว่าเนี่ยกุมภาเนี่ยเริ่มเนี้ยสำนักงานกสทชออกตรวจสำรองจำหน่ายแล้วครับ บางท่านยังไม่รู้จักเลยการสำรองจำหน่ายคืออะไร ตรวจสำรองจำหน่ายยังไง อธิบายสั้นๆฮะ ท่านซื้อถ่านมาสิบก้อนครับ ซื้อถ่านไฟฉายมาสิบก้อน นำเข้ามาแล้ว ผู้ที่ใช้ไฟฉายได้จะต้องขอขอขยายข่ายก่อน ขออนุญาตใช้กับกสทชก่อนกสทชก็จะตอบกลับมาว่าเอ้ยหน่วยงานคุณสามารถใช้ถ่านได้สองก้อน คุณก็จัดสองก้อนครับ ส่งให้หน่วยงานนั้นไปโดยคุณจะต้องบอกว่าไอ้สองก้อนนี้ได้รับเลขหนังสืออนุญาตหรือขยายข่ายจากสำนักงานกสทชเลขที่อะไรวันที่เท่าไหร่ ตามผมไม่ทันนะ วันนี้สอนแต่นั้นที่ผมก็บรรยายเรื่องพวกนี้อยู่ เชิงวิชาการด้วยไม่คิดเงินปกติพูดได้ตังค์ แต่อันนี้พูดฟรี นะครับผมพูดได้ตังค์พูดเป็นชั่วโมงได้ตังค์ ครับจากอีกบริษัทหนึ่งนะครับ หน่วยงานหนึ่งจัดซื้อเลยครับ อ่า เป้งซื้อมาเหมือนกันดูหนังสือนะ ซื้อมาเหมือนกันแต่ไม่ได้แสดงการสำรองจำหน่าย คือไม่ได้อนุญาตแต่ซื้อไปก่อนแล้วผิดกฎหมายนะ หลายท่านจะเข้าใจผิด ว่าซื้อเครื่องก่อนและขอขยายไข่ไม่ใช่ อย่าไปเชื่ออย่าไปหลงเชื่อไอ้ร้านค้าพวกนี้มันเฮงซวย มันเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตน หน่วยงานที่จะจัดซื้อจัดจ้างได้จะต้องมีขยายข่ายแล้วเท่านั้น หรืออีกกรณีหนึ่งกรณีเร่งด่วน อันนี้ไม่เกี่ยวกันว่าไป โดยภาวะปกติเดี๋ยวนี้หนังสือคสทชเนี่ยเขาอนุญาตหน่วยงานแต่ละเป็นปีต่อปีแล้ว ท่านไม่ใช้ปีไหนไม่ตอบรับละเลยปุ๊บเขายึดความถี่ท่านเลย ขอใหม่ไม่ได้ ขอให้หน่วยงานทุกท่านไปสำรวจตนเองครับ เครื่องซื้อถูกต้องไหมขยายไข่แล้วหรือยังมีใบอนุญาตหรือยังจากกสทชแล้วหรือยัง อย่างงัวหายแล้วล้อมข้อครับท่าน อดคนทีหลังไม่ได้ เอทำไมดีเนี่ย ตรวจสำรองแล้วคสทชส่งจดหมายมาแล้วอย่างนี้อย่างนี้ อันนี้ผมก็ไม่รู้ครับ จะบอกว่าช่วงดวงซวยใครดวงมันก็ได้ ครับแชร์กันไม่ได้เลยนะครับเรื่องวิวเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากเลย โทษจำโทษปรับนะฮะสูงสุดหนึ่งแสนบาทติดคุกห้าปีอย่าไปล้อเล่น รู้ว่าผิดก็ยังไม่โอดโชว์ฮะเมาเนี่ยครับมอเตอร์ไซค์โชว์จังเลย ผมเห็นมาเยอะแล้วครับไม่ต้องไปโชว์แล้วครับผมก็มีวิทยุ ผมก็ไม่ได้ใช้แล้วครับเดี๋ยวนี้น้อยแล้วใช้แต่ขายงานมากกว่า นะครับ ฉะนั้นตอนนี้เดือนนี้กสทชได้ส่งจดหมายไปแล้ว โดยจะทำการสุ่มตรวจร้านค้าที่สำรองจำหน่ายไว้ว่าท่านแสดงเอกสารจริงหรือเท็จ โทษร้ายคือขั้นเพิกถอน ใบอนุญาตค้า ไอ้นั่นหมายความว่าท่านจะทำอาชีพค้าวิคมนาคมไม่ได้เลยในชื่อของท่าน เท่านั้น หรือชื่อบริษัท ถูกขึ้นแบล็คลิสต์ อย่าไปล้อเล่นนะครับตอนนี้ ปีนี้ ขาขึ้น ยุคนี้คสชยังอยู่ยังไม่ประกาศยกเลิก ทำอะไรก็ระมัดระวังกันเอง ผมพยายามดูข่าวตลอดมีอะไรก็จะแจ้งให้ทราบตลอด นะครับ ด้วยความปรารถนาดีนะเพื่อนๆเราเป็นห่วงกันอยู่ ก็ใครที่ใช้เครื่องเถื่อนอยู่ ความดีเถื่อนอยู่ คนก็ยังเถื่อนยังไม่ได้อบรมก็ขอให้ระมัดระวังกันมากขึ้นวันนี้เดี๋ยวหาผมว่าผมมาโดนเข้าข่าย นะครับมาชี้นำอีก คือผิดก็คือผิดนะครับ ช่วยไหนได้ก็ช่วย ต้องการคำปรึกษาโทรหาผมได้ไม่ต้องไลน์ครับผมติดต่องานอย่าไลน์หาผมศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า หนึ่ง ห้า สอง สอง ห้า ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า หนึ่ง ห้า สอง สอง ห้าคุณเอครับ ผู้อำนวยการสถานีข่าวออนไลน์นิวและคิวทีวีคุณโทรมา ถ้าผมไม่ติดงานหรือติดอะไรต่างๆยินดีให้คำปรึกษาชี้แนะทุกท่านนะครับ วันนี้ลาไปก่อนใช้เวลาประมาณสิบนาทีในค่ำคืน นะครับข้องใจเรื่องไหนเกี่ยวกับพรบวิทยุคมนาคมเรื่องขันเขาขยายไข่ยังไงสิ้นแจ้งมาขอบคุณครับทุกท่านสวัสดีครับ